สวัสดีครับ อยู่กับผม Best Channel นะครับผมสำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ผมมีชื่อว่า เอ็มสาม Bradley นะครับผมซึ่งเป็นรถถังเบาของประเทศอเมริกานะครับตอนนี้เนี่ยเป็นรถถังที่มีทรงแบบค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะเพราะว่ามันเป็นรถลำเลียงนะครับก็เลยแบบจะดูสูงกว่าพวก main หน่อยนึงมันก็มีแบบข้อดีข้อเสียแลกๆกันไปนะผมข้อดีคือมันแบบมันใหญ่มันสูงครับมันเล่นหลังหินได้นะครับแต่ข้อเสียก็คือเราก็เป็นเป้าที่ใหญ่เหมือนกันนะครับโอเคเรามาดูเรื่องปืนดีกว่านะผมสำหรับคันนี้เนี่ยจะได้ปืนหลักอยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับผมส่วนกระสุนที่ผมจะมาเนี่ยจะเป็นลูกแบบลูกต้นเกมของมันเลยนะก็คือแบบลูกเจาะเกราะหนึ่งลูกแล้วก็ลูกระเบิดอีกหนึ่งลูกนะครับ ส่วน missile ของมันเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะผมเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะครับซึ่งข้อดีของมันเนี่ยจะอยู่ที่ตัว missile นะครับที่มีให้ถึงสองลูกนะครับในหนึ่ง pod ของมันนะครับทำให้แบบเรายิงซ้ำได้นะครับกรณีที่แบบว่าเรายิงลูกแรกไปแล้วแล้วแล้วศัตรูจะไม่ตายเนี่ยแต่มันก็ยังมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคือตอนที่เราเคลื่อนที่เนี่ยไปได้แบบสักระยะหนึ่งอ่ะมันจะพับเก็บลงใช่ไหมครับแล้วก็พอจะเข้าไปจุดท้ายเนี่ยมันจะพับออกมาเนี่ยก็ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับกว่าถึงจะยิงได้นะครับทำให้ตรงเนี้ยสำหรับผมผมมองว่าเป็นข้อเสียของคันนี้ไปนะครับเพราะว่ามันทำให้เราเสียจังหวะนะครับบางจังหวะเนี่ยเรายิงนัดเดียวเราก็ตายใช่ไหมแต่แบบเราต้องมารอรอไอ้ pod เนี่ยหงายขึ้นมา <laughs> แล้วถึงจะยิงได้นะครับทำให้เราเสียจังหวะตรงนั้นไปนะครับโอเคเราโม้มากันเยอะละส่วนของเราจะเป็นไงนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะยิงฮอนั่นนะ ลองดิหนึ่งดอก พิสูจน์ว่าเรามีอะไรดี เอ้ยเอ้ยมันจะแตกก่อนนะดิ แล้วมันอยู่ไกลกว่าระยะของพี่ทรายครับ รอมาใกล้ๆนิดนึงผมว่ายิงได้นะเนี่ย ยิงได้ครับยิงได้ระยะพี่ทรายมันเท่าไหร่อ่ะ ไกลสุดก็ เอ่อ ไหนวะ สามกิโล ซึ่งอันนี้น่าจะอยู่ไกลอยู่เดี๋ยวรอมันนิ่งๆก่อนเรายิงรถถังดีกว่า น่าจะเริ่มได้ที่ละ เฮ้ยเครื่องบิน ยิงสกัดไปก่อนโอ้ยเชี่ยละ เลยรอดอยู่เว้ย เออโดนไหมโดนไหม ต้องซ้ำเครื่องบินก่อนว่ะผมว่าผมโดนเครื่องบินซ้ำแน่เลย เรายังพอสู้อากาศยานได้อยู่ถึงเราจะไม่มีเรดาร์นะแต่ปืนเราก็ยังเป็น autocannon นะ มันน่าจะโผล่ตรงนี้ไหม ตกไปละฮอปะ มาละไอ้เครื่องบินอะ เราทำการสกัดกั้น เรียบร้อย เออ วาย วาย แตกซะงั้นอ่ะ ยิงแบบมั่วๆไม่หวังว่าจะโดนด้วย ไปครับผมต่อเลย มันมันก็เล็งเราเหมือนกันนะมันก็ทิ้งระเบิดดักอยู่เนี่ย เฮ้ยข้างหน้า จึ๊กจึ๊กจึ๊กไป มับเข้าให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เป็นรถอะไรอะ เอ็ม หนึ่ง ป่ะ เอ็ม หนึ่ง โอ้ไม่ใช่ เอ็ม หกสิบ เอ็ม หกสิบ คือไม่ไหวอะ มันโหลดลูกเสร็จก่อนครับ เออ เอานี่ไป เอ้ยกูมีสองอย่างเว้ย ปืนหลักกูพังพิซไซกูก็ยังยิงได้นะ ซ่อมยาวเลยคนเนี้ย จากแค่จะซ่อมแค่ ไอ้หม้อน้ำ กลายเป็นซ่อมปืนไปด้วยเลยไม่ใช่เสียงรถปีตะขาบ อ๋อไอ้รถเบาของอเมริกา รถใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาเลย อ้าวซ่อมเสร็จปั๊บจบเกมพอดีเลยโอ้ไม่ได้เฉิดฉายเลยทุกคน ไป เอาไป ม้วบเข้าไปหนึ่งดอก ทีสิบตายไป โดนลูกตูดสวยๆไปดิ โอ้ยโอ้ย โอ้ด่าแหกเลย โดนลูกฮีทเข้ามา โดนจุดสำคัญซะด้วยตรงนี้เป็นคนขับไง เรียบร้อยแตก เฮ้ยหนึ่งคัน ยิงดัก โอ้โหมันไหลไปไกลจังวะ ดับไฟไปซะกูจะจุดใหม่ อะจุดใหม่จุดใหม่ <laughs> อ้าวบอกเพื่อนผมอยู่เหรอ ไม่รู้ว่าคุณสนใจอย่างเดียวคือจุดไฟ เราจะต้องเป็นวัยรุ่นโซฮอส <laughs> ตายไป อยู่หลังเนินคิดว่าน่าจะยิงได้นะ อยู่ดีเพื่อนเราจะยิงไปก่อนหรือเปล่าเอ้ยไม่ต้องพับ ต้องคอยหยุดรถอะไม่งั้นมันพับลงไปแล้วจะเสียจังหวะมาก ยิงมั่ง โค่นทิ้งไปซะต้นไม้เกะกะ แกยิงอะไรอ่ะยิงมั่งดิ อ่ะอ่ะ <laughs> ปืน ดีไซน์ติดไอ้นี่ ติดรถเมล์ ลูกกระสุนธรรมดาเลยเจาะเข้าไปแทนได้อยู่ ทดแทนกันได้ คนทิ้งไปซะ อืม ไปแล้วหนึ่งคันไปเลยบนต้นไม้พลาดเลย เป็น tank destroyer น่าจะยิงจากตรงนี้ได้อยู่ แค่ออกมาเพื่อนหรือไม่ก็ถอยมาก็ได้แบบอุ้ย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 โดนโดนโดนหนึ่งดอกหนึ่งดอก คนทิ้งต้นมะพร้าวเกะกะ ไปตุ๋ยมันมันให้รถฝรั่งเศสละ และอย่างเป็นรถที่หารป้อมไม่ได้ด้วย ขอรูปตูดสวยๆของนายหน่อยได้ไหมไป ขอรูปหน่อยนะ หรือเสร็จเพื่อนก่อน น่าจะเสร็จเพื่อนก่อนไหม เนี่ยคันนี้ยิงอยู่ เอ้ยมันยิงแต่มันยิงไม่ตายนะมันเห็นมันยิงไปสามลูกละ ลองดิขอบ้างดิสักดอก เนี่ยสี่ละยังไม่ตายเลย จวกจวก <laughs> เพื่อนบอกคุย <laughs> เพื่อนผมจะบอกว่าคุย มีตั้งนาน ยึดธงก่อน พังรั้วทิ้ง หรือรถเพื่อน เฮ้ยมึงดูฝั่งนู้นให้กูหน่อยดิมันเล่นฝั่งเดียวกันกันตายคู่ดินั่นไงไม่ทันขาดคำเลย <laughs> กำลังบ่นเลย <laughs> แม่งเอ้ยตายเลย เฮ้ย ลาเพิด ยิงก็จะสีพี่ซ้ายอ่ะเออ ไปอีกลูกนึง โอ้โห damage โอ้ยพี่ซ้าย มา จะมีอะไรยิงบ้างแหละ ไป ไปอีกลูกนึง สวย ตายไปครับหนึ่งคัน ใช้สมาธิเล่นเยอะอยู่ได้คันเนี้ยฮอครับหนึ่งลำ บอกเพื่อนไปเออ เขาจะได้ไปหายิงกัน แล้วก็เนียนๆขยับขยับไปครับผม จึ๊กจึ๊กเอาไปซ้ายไปด้วย ตาย เอ็ม สี่สิบเอ็ด ตายไปครับผม แล้วก็เหมือนจะมีเครื่องบินอีกลำหนึ่ง สปอตไป ยิงไม่ได้ด้วย อ้า <laughs> โดนสวนไปหนึ่งดอก ตายเลย มันเอาเครื่องผมไป แต่ผมเอามันตายเลยไง อื้อหือ โอ้ยยิงไม่ได้ ต้องขึ้นหน้าอีกหน่อยนึงแต่เครื่องผมขยับไม่ได้ดิ ยิงไม่ออกยิงออกแล้ว เอาไปเลย ให้ ตายไปเวด้า นี่เครื่องพังกูว่าโหดอยู่นี่วะ โอ้ยกูเพิ่งจะซ่อมไปไอเวทเอ้ย อย่าให้กูขยับได้กูขยับได้ละ มาดิ เอาไปเลย เอ้ยเชยเอ้ยเป้าเป้าเป้าลงข้างล่างได้ไหม ลงข้างล่างหน่อย เดินขึ้นไปปั๊บแหงนฟ้าเลย กด เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออมุมนี้แหละสวยเลย เอาไปซะไอ้แรปเพิร์ด ยิงกูเมื่อกี้อืมหนึ่งดอก เอาไปหนึ่งดอกรอบนี้แหละไม่เหลือซากแน่อืม สวยนี่แหละข้อดีของการมีสองอัน พร้อม ศัตรู เอ๊ะโดนเฉียดเฉียด โดนเปล่าไม่รู้อะเล็งไปก่อน เรียบร้อยตายไปยิงแบบไม่เห็นด้วยกูสุดยอดปะล่ะ ยิงแบบไม่เห็นอะ ไปต่อครับ มันดีว่ะแหม ปืนเขาไม่ใช้กันหรอกเขาใช้พิซายไว้คันเนี้ย โอ้ไกลๆนู่นเลยมาเด้อ มาเด้อพี่น้องไปเลยมาเด้ออ่ะ อืมเอาเครื่องไปก่อน แล้วก็ขอเห็นตัวชัดๆ ไปแล้วก็ยิงขู่ไปด้วย กูหลบกูหลบกูหลบ แอะอดอดอด เอาไปดิ โอ้ยเชยโอ้พี่สายกูไม่มี damage สักกัน น่าจะยิงธรรมดาเอานะเมื่อกี้ไม่น่าโผล่ไปยิงพี่สายเลยพลาดจัดครับผม เกือบจะหล่อแล้วเชียว คิดซะว่าเติมพี่สายแล้วกันนะเมื่อกี้พี่สายมันเหลือแค่สี่ดอกน่าจะไม่พอสำหรับผมนี่เห็นละ ทำมันเป็นข้อดีให้ได้อะถ้าในฮอศัตรูนี่ ต้องโดนกำจัด เออร้อนร้อนแล้วร้อนแล้ว ถึงกูจะไม่ใช่รถสอยแต่กูก็สอยมึงได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวปืนกูร้อน ไปไหนไปไหน ไปโดนของเพื่อนไป assist ก็ยังดีเพื่อน ตกอยู่แล้วทรงเนี้ยไม่น่ารอดเนาะ เรียบร้อยอ่าเป็นของผมไป สวยงาม อ้าว เตรียมตกได้เลยเรียบร้อยกูกลายเป็นรถสอยไปแล้ว <laughs> เออ เรดาร์ไม่ต้องยิงสดดีกว่า เฮ้ยโอเคโอเคโอเครับทราบรู้เรื่อง ไป ตกหลังว่ะ โอ้ติด ยิงสดก็ได้ เออโดนอยู่โดนอยู่ โอ้ยยยยย ไม่เข้า มันหล่อพื้นทุกดอกเลย อยู่ต่ำไป โดยคันลาดไปดิ ต้องเล่นตรงนู้นไหม อยู่เดียวกับเพื่อนเลย ช่างหัวธง เล่นศัตรูก่อน เราขอยิงฟรีๆ จึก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  เออกว่าจะตั้งได้แม่ ดีแล้วไม่ยิงเข้า <laughs> ไม่งั้นเลยเอ้ยกูโดนปืนกลกาดใส่ตายแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้อยู่คนเดียวอะ <laughs> ไม่ได้อยู่คนเดียวแน่ๆโอ้โห ชัดเจน ไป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 โอเคมันตายละ ดีนะเอาเมื่อกี้คันนี้ไม่เข้าเหรอน่าจะเข้าแหละ แต่น่าจะแบบไม่ใช่จุดตายเฮ้ย ปาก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 เรียบร้อยตายไป เกือบไม่เห็นนะเนียนเหมือนกันนะเราอะ โอเคว่าจะไปช่วยเพื่อนซะหน่อย ตายซะละ โดนตรงไหนไปวะ ตรงนี้แน่เลย ฮะ อ๋อ หัวทางขวาเว้ย ไหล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 ค่อยๆไหลไป เนี่ย หัวต้องฟัง เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัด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  ว้ายว้าวยิงไม่เข้าเลย แกตัดปืนด้านยิงไม่โดนสักเม็ดเลย โดนก็สวนดอกเดียว พี่สายก็ยิงไม่โดนเหลือจะเชื่อ อืมอยู่ตรงไหนวะโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วละ นี่อยู่หน้าเราเนี่ย คือเราอัดไปแล้วโอเคสวยตาย ป้อมบินเลย ก็มีมีอีก ได้จุดยิงละ ทีนี้ก็แค่รอมันออกมา สู่ห้าเจ็ด ยิงได้สบายแต่มันคงไม่ออกมาเพราะมันยิงเครื่องบินแบบเมามันอยู่ ออกมาแล้วออกมาแล้ว เล็ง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  ปาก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 ตาย ตรงนี้ พิซซ่าไปก่อนเลย <laughs> ดัก โอเคสวยเก็บไปสองครับผม อิ่มๆเลย เพื่อนชาร์จเหรอตายแล้วมึงเกลผ่านไอ้เวน โอเคมันโดนคันอื่นยิงตายไปก่อน สวย ข้างล่าง จวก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 เรียบร้อยตายไปเกลียวผาดหนึ่งคัน นั่นโดนอะไรยิง เทมสอง มันอยู่ด้วยกันสามคันอะ เช็คดิ น่ายังไม่ออกเร็วนี้ โอเคมาแล้วซ้าย สวย เอ็ม ห้าสิบเอ็ด กลับลำกัน สุดยอดจริง เล็ง มาละเกียร์ผาดไม่ใช่เกียร์ผาดรถถังฝรั่ง อันตรายเหมือนกันครับตัวนี้ ของยากเหมือนกันนี่อ่ะ จวกจวกจวกระเบิด ขอบคุณที่ขึ้นมานะแต่ตายไปก่อนแล้วกัน ขับโดนต่อ นี่เลยเพื่อน ตรงนี้แล้วเพื่อน สวย เป็นหูเป็นตายเพื่อน เอ้ย ยิงได้อยู่นะตรงเนี้ย จึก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 ตาย สวย อะไรของใครเพื่อนเราโอเค ไอ้ตรงนี้ตายไปยังวะ ตายแล้วล่ะ โอเค เช็คหน่อยสิ ตรงไหนได้อีก นี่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 
Recon reports enemy spotted.
กลับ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  อ้าวกล้องกู ลืมบล็อกตำแหน่งไว้ ยิงใหม่
Recon reports enemy spotted.
ตรงนี้เป็นรถ missile คิดว่ามันน่าไม่น่าจะขึ้นมา สวย ยิงแลกกันอยู่ รอครับผม ไอ้นี่มันต้องออกทางซ้ายแน่ๆ เพราะมันหิวเพื่อนผม ไปดักรอเลย น้องเบล น้องเบล โอ้มันยิงได้ไปก่อนว่ะ ทางนั้นกลับที่เดิมแล้วครับ ไม่สู้ครับ กลัวเป็นลูกไอ้นั่นระเบิดหัว ผมแพ้เลยละถ้าเป็นลูกระเบิดหัว น่าจะได้อยู่นะ มาช่วยเพื่อน ระเบิด โบ๊ะเข้าไปตาย แล้วก็รอยิงมุมนี้ครับ เอ้ยเชี่ยเติมลูกอยู่ อ่าฮ่าจบสวยโว้ย แล้วก็ได้ปิดเกมด้วย สวยงามครับทุกคน โอเค เจอศัตรูหนึ่งตัว โอ้มุมกล้องเมามาก เตรียมพร้อม รับแรงกระแทก เอาแล้ว มับ มับ โอเคสวย ดีนะมีสองดอก เสียงมันมีอีก ไปหนึ่งเอาไปอีกหนึ่ง งานหยาบละรอบเนี้ย อืม เจ็บเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ไป ตาย สวย ยังดีที่มันเลือกยิงข้างบน เอ้ยมีตัวหนึ่งอะ เฮ้ยแต่เรายิงมันได้ดีว่า แอดแอด เอาไปเลยเอายัดเคล่อพื้นเขาให้ โอเคโอเคกูซ่อมก็ได้กูซ่อมก็ได้ โอเคขอโทษขอโทษขอโทษ <laughs> ขอโทษแล้วขอโทษแล้วให้อภัยกูเถอะ ไม่น่าห้าวเลยกู มาแต่รอบนี้กูพร้อมแล้วมีสายมีสองลูกด้วย วัดกันอีกรอบมา รอบนี้ไม่มีคำว่าขอโทษมีแต่ตายแล้วแหละ ไอ้รถเบนซ์นี่ไม่พังให้ด้วย โดน ไอ เอส สี่ เล่นมึงแน่ มันเจอเขาซอยจุแน่อังกฤษ เฮ้ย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 มันไม่มันไม่โดนยิงวะ หรือปืนมันเสียหรือปืนมันพังหรืออะไร ไป ฆ่ามันกันเถอะ มันน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ไอ เอส อะ แต่มันโดนอิดยิงว่ะ พับขึ้นมา เออ อิดตาย เหลือแค่ ไอ เอส เฮ้ยแข็งว่ะ แข็งว่ะแข็งว่ะเออแต่มันเจอโทมันก็ตายเหมือนกัน โดนลุม โดนลุมกินโต๊ะดูกี่คันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าคันเดียวอะ โดนกูยังอยู่ไหมโอเคยังอยู่ดี
Reports enemy spotted.
ไปไปยิงมั่งยิงมั่งยิงมั่ง กูมี missile กูมี missile โอเคตายไปซะก่อนเวด้า ตัวนี้คงไม่มีแล้วหรอมั้ง ไม่มีว่ะ ไป รถเล็กครับไม่ต้องกลัวเรากาดใส่เลยปัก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 น่าจะตายอยู่ ไม่ต้องใช้ missile หรอก อยู่ที่ว่ามันจะโผล่มาเมื่อไหร่ ไอ้เพื่อนทางขวานั่นมันอะไรอ่ะ ตาย ทางซ้าย บี เอ็ม หนึ่งแล้วก็ ที สิบสี่ อ๋อ เจอกูสอยแน่ เอชเอ๊บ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  แผ่นรองเมาส์ช่วยกูด้วย จะสุดแล้ว ไม่โดนสักลูกเลย รอบนี้แหละโดน เรียบร้อย <laughs> ตกไปดิ ข้างหน้า ไอ เอส สองว่ะ คุณปู่ คุณปู่ฆ่ากูได้แล้วเนี่ย <laughs> ว้าว ว้าว ยิงไม่ตาย โอเค ยิงได้ละ หลบอีกโบกี้อีกละ ยิงไม่ได้โว้ย ไม่เอาแล้ว ถอยก็ได้ ถอยไป อย่ามายุ่งกับกู กูยิงพิซซ่าได้นะ กูยิงพิซซ่าได้นะ อืม <laughs> อ่าเล็งกู โอ้ยโอ้ยไปโดนเว้ย โอเค ปืนแตก สวย กดเจทิ้งไปเลย งานดีดิเรา รถอะไรไม่รู้ ยิงไปก่อน อุ๊ยอุ๊ยของใหญ่วะ ของใหญ่ ต้องพิซายวะ แล้วยิงไปแล้วมันน่าจะรู้ตัวแล้วล่ะ โอเค โดนเพื่อนผมยิงไป สวย จบสวยครับเกมนี้ สวยอีกหนึ่งเกม แล้วเจอกันครับทุกคน